สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการสร้างบัญชีมาสเตอร์นะคะกรณีที่เราต้องการเป็นมาสเตอร์แล้วก็ให้ทุกคนมา Copy Trade นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้ทุกคนนะคะ คลิกเข้าลิงก์ตรงนี้นะคะ เพื่อเข้าสู่บัญชีมาสเตอร์นะคะ ก็จะเข้ามายังหน้าต่างตรงนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้เราใส่เลข MT4 ไปนะคะ เมื่อเราใส่เลข MT4 ไปแล้วนะคะ ก็ให้เลือกเป็น Register as a Provider นะคะ มันจะมาหน้าต่างที่ 2 นะคะ จากนั้นก็คือให้ใส่เลขนะคะ MT4 แล้วก็ใส่รหัสผ่านนะคะ และตั้งชื่อ nickname ก็คือชื่อ Master ที่เราต้องการใช้นั่นเองนะคะ เมื่อตั้งค่าครบหมดแล้วนะคะ ให้เรากดปุ่มเลือก Register เลยค่ะ เพื่อลงทะเบียนเป็น Master นะคะ เมื่อเราลงทะเบียนเสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกคนเลื่อนลงมาด้านล่างได้เลยนะคะ อันนี้ให้ทยอยดูข้อมูลต่างๆนะคะ ก็จะมาบอกบัญชี Account ไหนที่เราต้องการใช้เป็น Master นะคะ Common Information เนี่ยเราสามารถที่จะใส่หรือว่าเปลี่ยนแปลงชื่อนะคะ Master ที่เราใช้ได้นะคะ หรือว่าจะเป็น detail ต่างๆนะคะ กลยุทธ์การเทรดเราก็สามารถเพิ่มเติมได้นะคะ หรือกลยุทธ์ต่างๆนะคะ Finance ก็คือเรื่องของการคำนวณนะคะว่าบัญชีตรงนี้เนี่ยนะคะจะเก็บเรื่องของ Profit Sharing นะคะ เข้าไปยังบัญชีไหนนะคะ หรืออย่างตรงนี้นะคะ Offer นะคะ อันนี้เราเลือกเปิดเป็น Active เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็เลือกปุ่มเป็น Create ได้นะคะว่าเราจะสร้างบัญชี Master แล้วกดปุ่ม Create ได้เลยค่ะ เมื่อกดปุ่ม Create เนี่ยมันจะขึ้นหน้าต่าง New Offer นะคะว่าเราต้องการจะเก็บ Profit Sharing เท่าไหร่นะคะหรือว่าตรงนี้เราอาจจะตั้งเป็น Money นะคะ อะไรก็ได้เนาะนะคะ Visibility นะคะ หรือว่า Public หรือเป็น Private นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Private มากกว่านะคะ เราจะเก็บ Profit Sharing เช่นนะคะ ถ้าคนที่ติดตามเรากำไร 100% นะคะ เราจะเก็บกำไรจากเขากี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ไม่เกิน 30% นะคะ นะคะ แล้วต่อมาบรรทัดต่อมาเราสามารถเลือกได้ค่ะว่าจะให้เก็บเป็นต่อการเทรดนะคะ ทุกๆกำไรทุกๆการเทรดเนี่ยเก็บตลอดนะคะ แต่เนี้ยรายละเอียดก็จะเยอะหน่อยนะคะ หรือเราจะเก็บเป็นก้อนเดียวเลยก็ได้นะคะ ว่าบางทีคนติดตามเราเนี่ยอาจจะหลากหลายบัญชี แล้วมันอาจจะขึ้น detail เยอะนะคะ ก็อาจจะเลือกเป็นวันละครั้งก็ได้ daily นะคะ หรือสัปดาห์ละครั้งหรือเดือนละครั้งก็ได้นะคะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเลือกเป็น daily ก็คือวันละครั้งมาขึ้น 1 ยอด 1 ยอดนะคะ แล้วก็เลือก create ได้เลยนะคะ ค่ะ เมื่อเราเลือก create มาแล้วนะคะ อันนี้ก็คือการที่จัดสรรเรื่องของค่า profit sharing แล้วนะคะ อย่างตรงนี้เนี่ย action ก็ทำงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะกลับไปตรวจสอบอีกครั้งนี้กดปุ่ม back ตรงนี้นะคะ ค่ะ แล้วมาดูในหน้า Money Universe นะคะ ถ้าขึ้นตรงนี้แสดงว่าจัดสรรตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เราก็สามารถที่จะส่งนะคะ ข้อมูลตรงนี้ให้กับผู้ติดตามได้นะคะ หรืออย่างบางคนก็อาจจะเลือกตรงนี้ได้ค่ะ บรรทัดตรงนี้นะคะ คลิกลูกศรมานะคะ เพื่อที่จะ Copy หรือ Send นะคะ ก็คือเลือก Create นะคะ Offer Join Link เนี่ยให้คนมาติดตามก็ได้นะคะ หรือให้คนค้นจากชื่อเราก็ได้นะคะ ทีนี้ไปดูอีกทีนึงว่าเราจะอย่างไรนะคะ วิธีการตรวจสอบไปที่ 3 ขีดซ้ายมือบนที่เป็นเมนูค่ะ แล้วก็เลือก My Account นะคะ ค่ะ ถ้าขึ้นตรงนี้แสดงว่าตอนนี้เรามีบัญชีที่เป็น Master 1 บัญชี ถ้าอย่างนี้ถือว่าเป็นการสร้าง Master เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ